嘣嘣嘣。
啦啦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 啦
嘣嘣嘣。
啦啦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 。
ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะคะ พบกับรายวิชาคณิตศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องความยาว เรื่องในวันนี้นะคะ ก็คือโจทย์ปัญหาการวัดความยาวนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องนี้ โดยคุณครูอารีรัตน์ ทวีเศรษฐ์นะคะ ในเรื่องโจทย์ปัญหาการวัดความยาวนะคะ ลำดับแรกเราจะต้องวิเคราะห์โจทย์นะคะ แล้วค่อยแสดงวิธีทำนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ จะมีขั้นตอนการหาคำตอบอย่างไรนะคะ ไปดูข้อแรกนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่าพลอยมีริบบิ้นสีส้มยาว 40 เซนติเมตร มีริบบิ้นสีฟ้ายาว 30 เซนติเมตร พลอยมีริบบิ้นสีส้มยาวกว่าริบบิ้นสีฟ้ากี่เซนติเมตรนะคะ ในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ริบบิ้นสีส้มนะคะ ยาว 40 เซนติเมตร แล้วก็ริบบิ้นสีฟ้านะคะ ยาว 30 เซนติเมตร อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ คราวนี้นะคะ เราก็มาดูสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามว่าพลอยมีริบบิ้นสีส้มยาวกว่าริบบิ้นสีฟ้ากี่เซนติเมตรนะคะ เขาต้องการเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบความยาวสองริบบิ้นนี้นะคะ ก็คือริบบิ้นสีส้มและริบบิ้นสีฟ้านะคะ ในการเปรียบเทียบก็คือหาส่วนต่างนะคะ ว่ามันต่างกันอยู่กี่เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์การเปรียบเทียบก็คือโจทย์วิธีลบนะคะ สังเกตว่าริบบิ้นสีส้มจะยาวกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาริบบิ้นสีส้มเป็นตัวตั้งนะคะ เป็นตัวตั้ง ริบบิ้นสีฟ้าก็จะเป็นตัวลบนะคะ ต้องเอาตัวที่มีความยาวมากกว่าเป็นตัวตั้ง เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ ริบบิ้นสีส้มยาวกว่า เราต้องเอาริบบิ้นสีส้มเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นบรรทัดแรกของการแสดงวิธีทำนะคะ เขียนข้อความมาด้วยนะคะ พลอยมีริบบิ้นสีส้มยาว 40 เซนติเมตร ซึ่งโจทย์ข้อนี้หน่วยเป็นเซนติเมตรเหมือนกันแล้วนะคะ เราสามารถตั้งตัวเลขให้ตรงกันแล้วก็ลบเพื่อหาคำตอบได้เลยนะคะ บรรทัดที่ 2 ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาอันที่ 2 นะคะ คือมีริบบิ้นสีฟ้ายาว 30 เซนติเมตรนะคะ ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ เสร็จแล้วบรรทัดที่ 3 ก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่ามีริบบิ้นสีส้มยาวกว่าริบบิ้นสีฟ้าเท่าไหร่ แล้วก็ลบกันออกมา 0 ลบ 0 นะคะ ลบในหลักหน่วยก่อน 0ลบ0ได้0นะคะ4ลบ3เหลือ1เพราะฉะนั้นริบบิ้นสีส้มยาวกว่าริบบิ้นสีฟ้า10เซนติเมตรนะคะ อันนี้คือตัวอย่างแรกนะคะ เราวิเคราะห์โจทย์ได้แล้วเราก็แสดงวิธีทำ คราวนี้มาดูตัวอย่างที่2นะคะ ฟิตรีหรือเปล่านี่ฟิตอะไรอะ เป็นชื่อทับศัพท์นะคะ ฟิตรีสูงกว่าอามีนา 12 เซนติเมตร ถ้าอามีนาสูง 145 เซนติเมตร ฟิตรี จะมีความสูงเท่าไหร่ อันนี้คือโจทย์ข้อที่2นะคะ คราวนี้เรามาวิเคราะห์โจทย์ค่ะ ฟิตรีสูงกว่าอามีนา 12 เซนติเมตรนะคะ สูงกว่าอยู่ 12 เซนติเมตร เพราะนั้นส่วนที่ สูงกว่าอามีนานะคะ แล้วก็กำหนด ความสูงของอามีนามา 145 เซนติเมตรนะคะ ฟิตรีจะมีความสูงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้นะคะ เราก็ต้องเอาความสูงของใครคะ เรารู้ความสูงของอามีนา เราก็ต้องเอาความสูงของอามีนานะคะ ไปบวกกับส่วนที่เกิน ส่วนที่เกินที่เขาให้มาก็คือฟิตรีสูงกว่าอามีนา 12 เซนติเมตรนะคะ เราถึงจะรู้ว่าความสูงของฟิตรีเท่าไหร่นะคะ ต้องข้อนี้นะคะ ต้องเอาไปบวก เพราะฟิตรีสูงกว่าอามีนานะคะ ก็ต้อง เพิ่มความสูงเข้าไป ถึงจะเรียกว่าสูงกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นวิธีบวกนะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตรเหมือนกันแล้ว เราก็ สามารถเอามาบวกกันได้เลยนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะเป็น 145 บวกกับ 12 นะคะ แสดงวิธีทำนะคะ เราก็ต้อง นำสิ่งที่โจทย์กำหนดนะคะ อย่างแรก คราวนี้การบวกนะคะ สามารถ เราจะสลับที่กันนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์นะคะ โจทย์กำหนดว่าฟิตรีสูงกว่ามีนา 12 เซนติเมตร แต่ว่าเราจะ เอาความสูงของอามีนาขึ้นก่อนนะคะ เพราะว่าการบวกสามารถสลับที่กันได้นะคะ ก็เลยบรรทัดที่ 1 ของการแสดงวิธีทำคุณครูก็เลยใช้เป็นอามีนาสูง 145 เซนติเมตรนะคะ ไปบวกกับฟิตรีสูงกว่าอามีนา 12 เซนติเมตรนะคะ ฟิตรีสูง สูงเท่าไหร่แล้วก็บวกกันนะคะ หลักหน่วยบวกหลักหน่วยนะคะ ตั้งหลักตรงกัน 5 บวก 2 เป็น 7 นะคะ หลัก 10 4 บวก 1 ได้ 5 หลักร้อย 1 บวก 0 ได้ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นฟิตรีสูง 157 เซนติเมตรนะคะ คราวนี้นะคะ คุณครูจะให้เรียนทำลงในสมุดนะคะสำหรับวันนี้ เพราะว่าในแบบฝึกหัดเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วในคลิปครั้งที่แล้วนะคะ ในข้อที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนทำด้วยตัวเอง ลอกโจทย์เสร็จแล้วก็แสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบนะคะ ในข้อที่ 3 ให้นักเรียนทำเองนะคะ และข้อที่ 4 นะคะ ก็ให้นักเรียนทำลงในสมุดเช่นเดียวกันนะคะ แสดงวิธีทำให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ